มันจะมีอาชีพหนึ่งที่คุณเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องสร้างเอง เขาเรียกว่าธุรกิจเช่าบริหาร ธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจหนึ่งที่กำลังบูมมาก เพราะว่าวันนี้คุณไม่ต้องซื้อที่ดิน แล้วก็ไม่ต้องปลูกสร้าง ถ้าวันนี้คุณซื้อที่ดิน คุณต้องสร้างเอง คุณต้องมีงบในการลงทุนใช่ไหมครับ แล้วก็การคืนทุนนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีเลย แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณทำธุรกิจที่เป็นการเช่าบริหารนะครับ การคืนทุนอยู่ที่ไม่เกินประมาณ สองถึงสาม ปี ความหมายคือเราเนี่ยนะครับไปหาตึกอพาร์ตเมนต์ที่คนเช่าไม่ค่อยเต็ม แล้วก็เข้าไปจัดการอย่างเช่นการไป renovate การไปทำการตลาดเพิ่มเติมนะครับ จากค่าเช่า สองพัน บาท up มาเป็น สี่พัน บาทนะครับ คุณจะสามารถลงทุนแค่ หนึ่ง ล้าน สอง ล้าน ต่างกับการที่คุณต้องซื้อที่ดิน คุณต้องสร้างเองอาจจะลงเป็น สิบ กว่าล้าน ต่างกัน สิบ เท่าเลย จึงทำให้เป็นธุรกิจที่น่าทำแล้วก็คืนทุนไว แล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าธุรกิจนี้สามารถ exit plan ได้ หมายความว่าถ้าเมื่อใดคุณอยากยกเลิกทำคุณสามารถยกเลิกสัญญากับทางเจ้าของได้ถ้าเกิดคุณคืนทุนแล้วสำหรับใครครับที่อยากเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์และไม่อยากลงทุนเป็น สิบ ล้าน อาชีพนี้เป็นหนึ่งอาชีพที่คุณสามารถทำได้แล้วก็เป็นเจ้าของเองได้ครับ